สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องจำนวนของสับเซต ก็คือในเซตเซตหนึ่ง เนี่ย เรารู้จักสับเซตว่าสับเซตเนี่ยคือเซตย่อยของเซตใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เรียนเรื่อง power set มาแล้ว ซึ่ง power set เนี่ยจะเป็นเซตที่ประกอบไปด้วยสมาชิกที่เป็นสับเซตของเซต เซตนั้นทุกตัว ทีนี้สมมุติว่า A เนี่ยถ้า A เนี่ยมีสมาชิก n ตัวแล้ว A จะมีสับเซตทั้งหมดก็คือ สอง ยกกำลัง n n นี้คือจำนวนสมาชิกในเซต A นะคะ แล้ว power set A ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด สอง ยกกำลัง n ก็คือจำนวนของสับเซต ของ A นั่นเอง ทีนี้มาดูค่ะตัวอย่าง เช่น A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม จะเห็นว่าตัวนี้มีสมาชิกทั้งหมด สาม ตัว จะได้ว่า A เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ยกกำลัง สาม ก็คือ สอง คูณกัน สาม ตัวได้ แปด ก็จะมีทั้งหมด แปด สับเซต ทีนี้ A เท่ากับ เอ บี มีสมาชิก สอง ตัว ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สอง ก็คือได้ สี่ ก็จะมีทั้งหมด สี่ สับเซตนะคะ ตัวนี้ ห้า เป็นสมาชิกแค่ตัวเดียว ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง หนึ่ง สอง ยกกำลัง หนึ่ง ก็คือมี สอง แค่ตัวเดียวก็ได้ สอง ก็จะมี สอง สับเซต เซตว่าง เซตว่างคือไม่มีสมาชิกเลย เขียนอีกแบบเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือไม่มีสมาชิกอยู่ข้างใน แสดงว่าสมาชิกเป็นศูนย์ ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง ศูนย์ ก็คือ หนึ่ง สับเซต แล้ว หนึ่ง สับเซตที่ว่าตัวนี้ก็คือเซตว่างนั่นเอง เพราะว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะคะ และทีนี้ A เท่ากับ เซตของ สาม ห้า เจ็ด เก้า ก็จะมี สี่ ตัว ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สี่ สอง ยกกำลัง สี่ ก็คือ สอง คูณกัน สี่ ตัว ก็จะได้ สิบหก ตัวนี้คือจำนวนของสับเซตนะคะ ทีนี้เรามาดู ตัวอย่าง ถ้าเขาให้ A คือเซตของตัวนี้ จงหาว่า power set A มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัว สมาชิกของ power set A ก็คือเท่ากับจำนวนสับเซตของเซต A นั่นเอง ตัวนี้มีสมาชิก สาม ตัวคือตัวนี้ค่ะ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง แล้วก็ตัวที่ สาม จำนวนสมาชิกทั้งหมดของ power set A ก็จะเท่ากับ สอง ยกกำลัง สาม ก็ได้ แปด ตัวอย่างต่อมา กำหนดให้ A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จงหาว่า A มีกี่สับเซต มีกี่สับเซตนะคะ ที่ไม่ใช่เซตว่าง ก็คือ เอาทุกสับเซตแต่ห้ามเอาเซตว่าง สับเซตของตัวนี้เนี่ย สมาชิกตัวนี้มี สี่ ตัว สับเซตของมันก็จะมีทั้งหมด สอง ยกกำลัง สี่ ซึ่งได้ สิบหก ทีนี้ใน สิบหก สับเซตนี้จะมีเซตว่างอยู่ หนึ่ง สับเซต ดังนั้นจำนวนสับเซตที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่เซตว่างก็คือ สิบห้า เราเอา สิบหก ลบ หนึ่ง นะคะ ก็จะได้ สิบห้า เพราะว่าลบเซตว่างออก ทีนี้จะมีโจทย์บางข้อที่จะกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมให้สับเซตที่ต้องการจะนับ เช่น จงหาจำนวนสับเซตของตัวนี้ มีสมาชิกอยู่ ห้า ตัวที่มี หนึ่ง กับ สี่ อยู่ในนั้น อันนี้ก็คือ fix ว่าต้องมี หนึ่ง กับ สี่ แล้วในกรณีนี้เราจะดูว่ามีสมาชิกกี่ตัวที่ยังเป็นอิสระจากเงื่อนไข ถ้าสมมติว่าเช่นจำนวนสับเซตของตัวนี้ที่มี หนึ่ง อยู่ก็คือเราจะ fix หนึ่งไว้ก่อน แล้วก็จะมีอิสระอยู่ สี่ ตัว ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สี่ จำนวนสับเซตที่มี หนึ่ง กับ สี่ เราก็จะ fix ไว้ที่ สอง ตัว ตัวอิสระก็จะมี สาม ตัว ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สาม ที่มี หนึ่ง อยู่ในนั้นแต่ไม่มี สี่ ก็คือ fix ไว้ค่ะ เอา หนึ่ง แต่ว่าก็ไม่เอา สี่ นะ fix อิสระอยู่ สาม ตัวก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สาม แบบนี้ ต่อมาค่ะกำหนดให้ A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง B เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จงหาจำนวนเซต x ทั้งหมดที่ A เป็นสับเซตของ x แล้วก็ x เป็นสับเซตของ B เขาบอกว่าถ้า A เนี่ยเป็นสับเซตของ x เนี่ย ดังนั้น x ต้องมีอะไรอยู่แน่นอนคะ ต้องมี หนึ่ง กับ สอง อยู่ ข้อนี้เราก็จะหาจำนวนสับเซตของ B ที่มี หนึ่ง กับ สอง อยู่นั่นเอง ทีนี้เราจะเหลือตัวที่อิสระนะคะ อิสระอยู่ สาม ตัวก็คือ สาม สี่ ห้า เนี่ยที่เป็นอิสระจากเงื่อนไข ดังนั้นจำนวนสับเซตของตัวนี้เนี่ยจำนวนที่เขาถามหาว่าจำนวนเซตตัวนี้เนี่ยคือเท่าไหร่ ก็คือ สอง ยกกำลัง สาม ก็จะได้ แปด สับเซต หรือเรียกง่ายๆว่า x เนี่ยมีเป็นไปได้เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมด แปด เซตนั่นเอง ตัวอย่างต่อมาค่ะกำหนดให้ power set A มีสมาชิก สองร้อยห้าสิบหก ตัวจงหาว่า A มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัว ตัวนี้คือเราจะย้อนกลับ เพราะว่าถ้า A มีสมาชิก n ตัวใช่ไหมคะ สมมติมี n ตัวจำนวน power set A จะเท่ากับ สอง ยกกำลัง n อ่ะ power set A เนี่ยจะเท่ากับเนี่ยจำนวนตัวนี้จะเท่ากับ สอง ยกกำลัง n แต่ทีนี้เขาบอกมาแล้วว่า power set A อ่ะมีสมาชิก สองร้อยห้าสิบหก ตัว ดังนั้นเราก็ต้องมาหาว่า สอง ยกกำลัง n เนี่ยเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก ซึ่ง n เนี่ยคืออะไร เวลาหาเราก็จะมาแยกนะคะ แยกทีละนิด ตัวนี้เขาก็จะแยกก่อนว่า สองร้อยห้าสิบหก มาจาก แปด คูณ แปด คูณ สี่ แล้วเขาก็แยกต่อมาว่า แปด เนี่ยเท่ากับ สอง ยกกำลัง สาม แปด เท่ากับ สอง ยกกำลัง สาม สี่ เท่ากับ สอง ยกกำลัง สอง เลขยกกำลังฐานเหมือนกันค่ะ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะกลายเป็น สอง ยกกำลัง แปด ดังนั้น n ของเราก็จะเท่ากับ แปด นั่นหมายถึง A ต้องมีสมาชิก แปด ตัวนั่นเอง ตัวอย่างต่อมาค่ะกำหนดให้ A มีสับ มีสับเซตแท้ทั้งหมด สิบห้า สับเซต จงหาว่า A มีสมาชิกกี่ตัว สับเซตแท้ก็คือสับเซตที่ ไม่ ไม่รวม เซตของมันเองอะค่ะ ไม่รวมตัวเอง ดังนั้นถ้ามี สิบห้า สับเซตแท้ สับเซตจริงๆทั้งหมดก็จะมี สิบหก เพราะว่าเราเอา สิบห้า บวกหนึ่งเนี่ย หนึ่งก็คือตัวมันเอง เราก็จะมาหาต่อว่า สอง ยกกำลัง n เนี่ยมันเท่ากับ สิบหก แล้ว n คืออะไร เราจะเห็นได้ว่า สอง ยกกำลัง n ที่ทำให้เท่ากับ สิบหก ก็คือ สอง ยกกำลังสี่ n ของเราก็เท่ากับ สี่ เราก็จะได้ว่า A ต้องมีสมาชิกทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ กำหนดให้สมาชิกของ A เนี่ยเท่ากับ สาม จงหาจำนวนสมาชิกของ power set แล้วก็ power set A อันนี้คือมันซ้ำกันซ้อนกันสอง สองครั้ง ดังนั้นต้องหาตัวข้างในก่อนค่ะ ตัวนี้เนาะ power set A ของตัวนี้จำนวนสมาชิกก็คือ สอง ยกกำลังสาม ซึ่ง สอง ยกกำลังสาม คือ สอง คูณกัน สาม ตัว สอง สอง สี่ สี่ สอง เป็น แปด ต่อมาเราก็จะมาหา power set จำนวน power set ของตัวข้างนอก ซึ่งสมาชิกของตัวนี้เนี่ยจะได้ว่า n n ของตัวนี้นะคะ n ของมันจะเท่ากับ แปด ดังนั้น พอมาหา power set อีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็น สอง ยกกำลังแปด เท่ากับ สอง คูณกัน แปด ตัวนะคะ อ่าพอสองคูณกันแปดตัว ตัวนี้คูณกันก็จะเป็นสิบหก ตัวนี้สิบหกเราก็จะหา อ่าสิบหกคูณสิบหก หก หก สามสิบหก หก หนึ่ง เป็นหกบวกสามเป็นเก้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง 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 เก้า หก หก เป็นสิบห้าทดหนึ่ง อ่ะ สองร้อยห้าสิบหก จะได้ว่าจำนวนสมาชิกของตัวนี้ก็คือ มีสองร้อยห้าสิบหกตัวนั่นเอง ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ เอกสารประกอบการเรียนหน้า สามสิบ อ่า เราจะมาหาจำนวนของ power set A เมื่อกำหนด ให้เซต A เนี่ยเป็นเซตต่อไปนี้ มาดูที่เซตแรกค่ะ ตัวนี้คือเซตว่าง เซตว่างคือ สมาชิก เท่ากับอะไรคะ n เท่ากับ ศูนย์ เพราะว่าเซตว่างไม่มีสมาชิก การหาจำนวนก็คือ สอง ยกกำลัง n ในที่นี้ก็คือ สอง ยกกำลังศูนย์ สอง ยกกำลังศูนย์ได้ หนึ่ง นะคะ อะไรก็ตามแต่ยกกำลังศูนย์จะได้ หนึ่ง ยกเว้น ยกเว้น ศูนย์ ยกกำลังศูนย์ไม่นิยาม ต่อมาค่ะข้อข้อสอง เราจะมาดูก่อนว่าเซตตัวนี้มีจำนวนสมาชิกกี่ตัว เราจะเห็นว่าตัวนี้มีแค่ตัวเดียว ดังนั้นจำนวน power set ก็จะเป็น สอง ยกกำลังหนึ่ง เพราะว่า n เราเท่ากับหนึ่งนะคะ สอง ยกกำลังหนึ่งก็ได้ สอง ข้อสามค่ะ ตัวนี้มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ตัว ดังนั้นจำนวนของ power set ก็จะเป็น สอง ยกกำลังสาม ซึ่ง สอง คูณกัน สาม ตัวก็จะได้ แปด ตัวนี้ค่ะ เซตนี้นะคะ อ่า เซตนี้ต้องดูข้างในก่อน เพราะว่ามันต้องเป็น power set ต้องหา n ของ power set นี้ก่อน มีสมาชิก หนึ่ง ตัว สอง ตัว แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สอง เพราะว่า n ของตัวเนี้ย n ตัวเนี้ยเท่ากับ สอง ก็จะกลายเป็น สี่ ทีนี้ต่อไปเราจะต้องหา power set ของเซตที่มี n เนี้ยเท่ากับ สี่ ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สี่ ก็คือ สอง คูณกัน สี่ ตัว ก็จะเป็น สิบหก นั่นเองค่ะ มาต่อที่ข้อ สอง ใหญ่นะคะ กำหนดให้จำนวนสมาชิกของ A เนี่ยเท่ากับ สอง จงหาจำนวนสมาชิกของ power set แล้วก็ power set ของ A หาจากข้างในมาค่ะ ตัวนี้ N A เท่ากับ สอง แสดงว่าตัวนี้ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สอง ก็จะได้ สี่ ต่อมาหาตัวตัวนี้ค่ะ power set ของเซตที่มีสมาชิก สี่ ตัวก็คือ สอง ยกกำลัง สี่ เท่ากับ สอง คูณกัน สี่ ตัว ก็คือ สิบหก นั่นเอง ต่อมาค่ะข้อสาม กำหนดให้ A มี สอง สับเซต A มี สอง สับเซต จงหาจำนวนสมาชิกของตัวนี้ อ่า เราก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่า การที่ A มี สอง สับเซต แสดงว่า สอง ยกกำลัง n เนี่ยเท่ากับ สอง เห็นไหมคะ เพราะว่าอันนี้คือสูตรการหาจำนวนสับเซต ทีนี้ n ของเราจะเท่ากับอะไร สอง ตัวเดียวคือ สอง ยกกำลังหนึ่ง ดังนั้นเราจะได้ว่า n เท่ากับ หนึ่ง หมายความว่าสมาชิกของ A เนี่ยมี หนึ่ง ตัว เราก็จะมาหาก่อนค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น สอง ยกกำลังหนึ่ง ก็เท่ากับ สอง ทีนี้ก็จะหาตัวถัดไป ก็คือตัวนี้ ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สอง เพราะว่า n เราเท่ากับ สอง แล้วนะคะ ก็จะเป็น สี่ ตัวนี้ก็จะตอบ สี่ ค่ะ ข้อ สี่ นะคะ ถ้า power set A นะคะ มีสับเซตแท้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า สับเซต จงหาสมาชิกของ A set A สับเซตแท้อะเรามาดูก่อน power set A เนี้ยนะคะ มันก็จะเป็นเซต และทีเนี้ยตัวข้างในเนี่ยค่ะ ตัวข้างในตัวนี้ที่เป็นสมาชิกของตัวนี้เนี่ยอ่ะ มันก็คือ subset ของ A นะคะ ตัวเนี้ย สมาชิกของมันเนี่ย สมาชิก ของ power set A เนี่ย ก็คือ subset ของ A นะคะอ่าคือ subset ของ A อ่าต่อมาค่ะ เขาบอกว่า subset แท้ทั้งหมดเนี่ยของ power set A ก็คือ subset ของตัวนี้อีกทีหนึ่งเซตนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็คือสูตรมันก็คือ สอง ยกกำลัง n ใช่ไหมคะ จะเท่ากับจำนวนสมาชิก subset แท้ สองร้อยห้าสิบห้า แสดงว่า subset ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเป็นบวกหนึ่ง สองร้อยห้าสิบหก บวกหนึ่งนี่คือบวกตัวมันเองด้วยค่ะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก จากที่เราทำผ่านๆมาเราจะรู้ว่า สอง ยกกำลังแปดนี่แหละเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก เราจะได้ว่า n ตัวเนี้ย คือ แปด นะคะ n ตัวนี้นะคือ แปด แปด ตัวนี้คือ จำนวน subset ของ A ของ A เนี่ยเท่ากับ แปด เพราะว่าอะไร เราหา subset ของ power set ใช่ไหมคะ คือ สองร้อยห้าสิบหก ซึ่งในสมาชิกใน power set เนี่ยมันก็คือ subset ของ A เราก็เลยได้ว่าจำนวน subset ของ A เนี่ยเท่ากับ จำนวน subset ของ A เนี่ยเท่ากับ แปด ทีนี้เราจะมาหาสมาชิกของ A เราก็จะได้ว่า สอง ยกกำลัง n เนี่ย เนี่ยนะคะ จะเท่ากับ แปด เราก็จะมาหา n ว่า n คืออะไร มันก็จะได้จำนวนสมาชิกของเซต A แปด มาจาก สอง ยกกำลังสาม ดังนั้น n ของเราก็คือ สาม จะได้ว่า N A เนี่ยก็คือ สาม นั่นเองค่ะ อ่า วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ แบบฝึกหัดที่พาทำไปเนี่ย ให้นักเรียนเนี่ยทำลงในเอกสารที่ครูแจกให้นะคะ แล้วก็ถ่ายภาพส่งในกลุ่มแชทเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเช็คชื่อตามงานที่ส่งนะคะ วันนี้ก็ พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ